สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Study Corner ครับ มุมเรียนรู้สู่โลกกว้าง รายการ Entertainment สำหรับคนรุ่นใหม่ที่เราจะพาทุกคนครับไปบุกมุมความรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ และก็คุณครูนะครับ คนเก่งของเรานั่นเอง และวันนี้ครับเรากำลังอยู่ที่โรงเรียน นั่นก็คือโรงเรียนวัดวชิรธรรมสาธิตเปิดรายการมานะครับ เราก็เต้นเต้นแดนแดนกันอย่างนี้นะครับ หลายหลายคนอาจจะสงสัยว่าเพราะอะไรนะครับ แต่บอกเลยครับว่าโรงเรียนนี้นะครับใช้ดนตรีครับไปอยู่ในกิจกรรมต่างๆ แทบทุก ๆ กิจกรรมเลยนะครับ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เอาเป็นว่าอย่ารอช้าดีกว่าครับ เราไปเรียนรู้มุมเรียนรู้นี้กันเลยครับ Music
น้องนนท์กำลังตามหาอะไรคะ
เอ้า สวัสดีครับคุณครูเรียมครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีว่านนท์เนี่ยกำลังตามหาเสียงบางสิ่งบางอย่างอยู่ครับแต่ก็แอบสงสัยนะครับว่าทำไมครับโรงเรียนเหมือนถึงมีการเอาแบบว่าเรื่องราวของดนตรีครับไปใช้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนครับ
ค่ะ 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 การที่โรงเรียนนำเอากิจกรรมดนตรีเข้ามาใช้ในกิจกรรมของโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ก็เพื่อให้นักเรียนได้ผ่อนคลายความตึงเครียด ผ่อนคลายความวิตกกังวลนะคะ
อ๋อ ครับ
ที่ ที่นักเรียนได้ประสบมาระหว่างเดินทางจากบ้านมาถึงโรงเรียนนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างสมาธิ
อืมครับ ครับ
และก็เพื่อฝึกวินัยของนักเรียนนะคะ ค่ะ
อืมนะครับ แล้วคุณครูว่าการเปิดเพลงเนี่ยมีส่วนช่วยอะไรด้านไหนบ้าง
ค่ะ ก็จะช่วยพัฒนา ทักษะทางด้านอารมณ์จิตใจและก็ด้านสติปัญญานะคะ
ครับ อารมณ์ ครับ
ค่ะ
ในเมื่อช่วยเรื่องการเรียนแล้วนะครับผลที่ได้รับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ผลที่ได้รับก็คือนักเรียนของเราก็จะเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยในตนเอง และผลการเรียนก็จะดีขึ้นนะคะ
ครับ โอ้โฮ
ค่ะ
สุดยอดมากๆครับ ยกมือให้เลยครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องฟิลรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่มีเสียงดนตรีเนี่ยอยู่รอบตัวเราทั้งวันเลยครับ
ผมชอบครับ แล้วผมก็ทำให้มีสมาธิแล้วก็ไม่เครียดนะครับแล้วก็สบายใจด้วยนะครับ
ครับ ดนตรีมันให้อะไรกับเราบ้างครับ
ดนตรีให้ผ่อนคลายอารมณ์ค่ะผ่อนคลายความเครียด
ครับ
และมีสมาธิก่อนเรียน
พี่นนท์อยากให้น้องไมค์เล่าหน่อยครับว่าตั้งแต่เดินทางมาที่โรงเรียนจนถึงกลับบ้านเนี่ยมีกิจกรรมไหนบ้างครับที่ต้องใช้ดนตรีเนี่ยมาเป็นส่วนร่วม
ก็มีการนั่งสมาธิ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน
ก็มีเพลงตอนที่จะก่อนที่จะเข้าเรียนนะคะ
ครับก็จะเป็นเพลงชื่อเพลงว่า
เป็น เพลงพระคุณที่สามกับค่าน้ำนมค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้อบ
ต้องดีใจแทนนะครับโรงเรียนวัดวชิรธรรมสาธิตนะครับที่หยิบยกเรื่องราวของดนตรีครับมาใช้เกี่ยวกับกิจกรรมเรื่องราวของการเรียนครับซึ่งแน่นอนล่ะเสริมสร้างสติปัญญาสมาธิแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับโรงเรียนวัดวชิรธรรมสาธิตนะครับที่มอบมุมความรู้และก็แหล่งการเรียนรู้ต่างๆนะครับให้พวกเราได้รับทราบกันและคราวหน้าครับเบเบ้จะพาเราไปเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ไหนนะเนี่ยคุณต้องรอติดตามกับรายการ มุมเรียนรู้สู่โลกกว้างนั่นเองครับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับมีความสุขมากๆครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับทางช่อง TruePlookpanya โทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม True Vision เก้าวันนี้ลาไปแล้วครับอย่าลืมตั้งใจเรียนกันนะเด็กๆสวัสดีครับ